เดี๋ยวคาดว่าจะเป็นคนคนนี้ที่ทำเนี่ย อันนี้ภาคต่อ จะเป็นคนคนเดียวกันที่หลอกบางคนไปขายแล้วก็ทำให้ตายฆ่าปิดปากอะไรแบบนี้ปะ อุ๊ย <laughs> พูดเกินไปแล้ว คิดว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็ยังไม่ตายคนคนนี้ โอเค ก็คือว่า ฉันอายุ 43 โอเค คือแบบว่าอันนี้หลักการเดาของฉันบวกอายุไป มันต้องเป็นพี่เราประมาณ 6 ปี สมมุติเราเรียนม.ต้นใช่ไหม มันต้องเป็นพี่เราประมาณ 4-6 ปีที เออ 4-6 ปีใช่ไหม มันถึงจะทำงานได้ถูกไหมอ่าฮะ ทีนี้บวกอายุไป 4-6 ปี ฉันอายุ 43 บวกไป 4-6 ปี ก็จะเป็น 44 45 46 47 48 ประมาณ 47 ถึง 49 โอเคอือฮะอายุประมาณนี้ คนที่ทำอายุก็จะต้องประมาณนี้ ต้องเป็นพี่ฉัน จะเป็นน้องฉันแล้วไปทำอย่างนั้น มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมทุกคน เออ นั่นแหละ คนคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ โอเค ก็คือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ฉันคิดว่า คนคนนี้ก็อยู่เบื้องหลังการตายของใครบางคน เออ ที่เรารู้กันนั่นแหละ อือฮึโอ้ยรู้สึกหิวผลไม้ขึ้นมา เออ นั่นแหละ ทุกคน มันคืออย่างนี้นี่เอง ทีนี้ฉันคิดว่า แล้วคนคนนี้จะด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้แหละ ที่ว่าไม่ชอบฉันไม่รู้แหละ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่รู้จักคนคนนี้ โอเค แต่คนคนนี้ก็คือจะต้องมารู้จักฉันแบบว่าหมายถึงว่ารู้แบบว่า เราเป็นคนสาธารณะก็คือเป็นคนแบบเปิดอะไรเงี้ย คนคนนี้จะต้องรู้ เขาเรียกอะไร รู้จักเรา เออ นั่นแหละ ประมาณนี้ ก็คือ แต่เราไม่รู้จักเขาหรอก โอเค ก็คือไม่รู้ว่าใคร แต่ก็สันนิษฐานไว้ อายุประมาณนี้ทุกคน 44 ถึง 48 47 49 อะไรประมาณนี้อือฮะประมาณนี้ คนคนนี้ อือฮึนั่นแหละ ก็เล่าให้ฟัง แต่ดีนะที่ฉันแบบว่า จะว่าฉลาดก็ไม่ฉลาดแหละ กูกลับไปกูก็แบบว่าอุ๊ยกลับไปก็กะแบบกะได้นั่นแหละ แต่มันไม่ได้ทำไมอะทุกคนแบบกะได้ผู้ชาย แต่มันไม่ได้โอเค ก็ให้ไปสังเกตดูว่าคนในแถวภาพมายาใครที่ไม่ชอบฉัน คนนั้นจะอยู่เบื้องหลัง โอเค จะเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดทั้งมวลเรื่องนี้ โอเค ทุกคน อันนี้ฉันก็ฝากไว้แบบว่าให้คิดว่าเออ ว่าใครเป็นคนทำโอเค คนที่ทำก็หาได้ไม่ยากหรอกอือถ้าใครไม่ชอบฉันนั่นแหละ ใครแบบเหมือนไม่ชอบออกหน้าออกตานั่นแหละ อาจจะเป็นคนนั้น โอเค หมายถึงว่าบางคน โอเค ก็ให้ดูประมาณนั้น แต่ว่ามันจะมีเรื่องนี้ แต่ฉันไม่อยากจะพูดว่า มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันไม่รู้ว่าเขารู้จักกันไหม แต่ฉันน่าจะ เดี๋ยวเขาเรียกอะไร แต่ฉันจะไม่อยากเล่า เพราะถ้าฉันเล่ามันจะต้องมีคนอื่นมาเกี่ยวด้วย โอเค ทุกคน ฉันก็เลยไม่อยากเล่า มันเป็นสิ่งที่แบบว่าประมาณนี้ โอเค เล่าเรื่องประมาณนี้ ก็จะพูดให้ฟังว่าบางคนเจอจับในสมัยนั้น โอเค อันนี้เล่าเลย ฉันจะไม่ออกชื่อใคร เจอจับในสมัยนั้นแบบนี้ โอเค ผีอะ แล้วทีนี้ แต่ว่าไม่โดนจับหรืออะไร ฉันก็ไม่รู้ โอเค แต่ว่าอาจจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่า ที่แบบว่ามาเอาคืนอย่างนี้หรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่รู้จักใครบางคนแถวๆนั้นแหละ แถวๆ มายา มายา โอเค ประมาณนี้ แต่ฉันจะบอกแค่นี้ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะเนื่องด้วยสาเหตุนี้หรือเปล่า แต่สาเหตุหลักก็คือน่าจะมาจากการหึงหวงผู้ชาย ฉันคิดว่าอย่างนั้นในสมัยนั้น เพราะตอนนั้นเธอก็รู้ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าอะไรยังไง โอเค ประมาณนี้แหละ มันก็คือประมาณนี้ ฉันเข้าใจแล้ว แล้วทีนี้ เหมือนนางจะแบบ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง เหมือนมีคนอะพยายามแบบที่จะฆ่าฉันอะไรเงี้ยแหละ ก็คาดว่าจะมาเรื่องนี้แหละ เรื่องปิดปากอะไรเงี้ยแหละ ก็คือถ้า Hotmail ฉันไม่โดนแฮ็กไปนะ ทุกคนก็จะรู้ความจริงว่าใครเป็นคนทำเบื้องหลัง โอเค ก็คือ Hotmail เขาเรียกอะไร Hotmail Kanjana ขีด on ใช่ไหม underscore @hotmail.com มันอยู่ในนั้นความลับ แต่มันมีคนแฮ็กไปทุกคน โอเค ซึ่งฉันไม่รู้ว่าใคร แต่ถ้ามันไม่แฮ็กไปเนี่ย โอเค ถ้าฉันเข้าได้เนี่ย ความลับมันก็จะเปิดเผยว่าใครเป็นคนทำอยู่เบื้องหลัง มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ใครบางคนคนหนึ่งอะตายก็ได้ โอเค แบบหลอกเขาไปขายอย่างเงี้ย เขาไม่ไปอย่างเงี้ย ฆ่าเขาก็มี ฉันคิดว่านะ โอเค ประมาณนี้ อาจจะประมาณนี้หรือเปล่า นี่ก็คือเป็นแนวทางการสืบของฉันว่า ฉันสืบมาได้ประมาณนี้ โอเค ก็เล่าสู่กันฟังทุกคน